สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร วันนี้จะมาแนะนำอาชีพปลูกผักเสือนอนกินชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าปลูกได้สำเร็จ ก็จะมีรายได้ทุกวันมีรายได้มั่นคงอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับผักเสือนอนกินชนิดนี้นะครับ ปลูกแล้วสบายมากๆเลยนะครับทำงานไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องตากแดดตากฝน ปลูกครั้งเดียว ถ้าทำดินดีๆ ดูแลดีๆ ตัดขายได้ สี่ถึงห้า ปีนะครับ การทำงานก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ คอยพรวนดินคอยใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ ตอนเช้าถ้าจะตัดขายก็ตื่นมาตัดแต่เช้านะครับ กุยช่าย สิบ กิโล ใช้เวลาตัดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัดแล้วก็นำมาลอกใบเสียทิ้งอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งแม่ค้าได้เลยนะครับ ขายส่งกิโลละ ห้าสิบหกสิบ บาท มีรายได้ทุกวันนะครับ ไม่ต้องไปนั่งขายเหมือนผักชนิดอื่นๆนะครับ ส่งแม่ค้าแล้วกลับบ้านได้เลย จากการที่ผมได้ไปสำรวจมาในหลายพื้นที่นะครับ โดยส่วนมากเจ้าของสวนที่ปลูกกุยช่ายมีฐานะดีกันทุกคนนะครับ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน ไม่ต้องกู้ธนาคารนะครับ ไม่ต้องกู้นอกระบบ เพราะว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ เนื่องจากปลูกกุยช่ายนะครับ จะมีรายได้ทุกวัน มีตลอดเดือนตลอดปีนะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าผู้ที่ปลูกจะต้องประสบความสำเร็จในการปลูกในการดูแลแล้วนะครับ ผักเสือนอนกินชนิดนี้นะครับ จะปลูกและดูแลค่อนข้างยากในช่วงปีแรกๆนะครับสำหรับมือใหม่ อาจจะใช้เวลาเป็นปี สองปีนะครับ กว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ เริ่มที่จะมีรายได้ช้าหน่อยนะครับ จึงทำให้พี่น้องเกษตรไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะครับทำให้ผักกุยช่ายไม่ล้นตลาดนะครับ ราคาไม่ตก และที่สำคัญคู่แข่งก็น้อยมากนะครับ จึงทำให้ชาวสวนกุยช่ายมีฐานะดีมีเงินเก็บกันทุกคนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ จะปลูกสร้างรายได้วันนี้จะมาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครที่ได้ลองปลูกลองขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับ กุยช่ายไม่โต ก็จะมีตัวอย่างการแก้ไขที่อยู่ในช่วงต้นของคลิปนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ การปลูกกุยช่ายให้ประสบความสำเร็จให้ทำสี่ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องหาต้นพันธุ์ที่ตลาดต้องการก็คือต้องเป็นกุยช่ายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เมื่อซื้อต้นพันธุ์มาแล้วเจ้าของสวนต้องให้คำแนะนำด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาถ้าไม่แนะนำผู้ปลูกกุยช่ายรายใหม่ ก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ ข้อที่สองต้องเตรียมดินให้มีความสมบูรณ์เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าจะต้องเลี้ยงกุยช่ายให้มีอายุการตัดถึง สี่ถึงห้า ปีนะครับ ในการเตรียมดินพื้นที่หนึ่งตารางเมตร ให้เตรียมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักดังนี้นะครับ ใช้แกลบขี้ไก่หนึ่งถุง ขี้หมูหนึ่งถุง แกลบดำหนึ่งถุงนะครับ และในกรณีที่พื้นดินไม่ใช่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ให้นำทรายใส่ไปสองถุงนะครับ เพราะว่ากุยช่ายชอบดินร่วนปนทรายนะครับ ใช้ผสมคลุกเคล้าตีรวมกันให้ลึกลงไปใต้ดินอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นใช้ฟางคลุมแปลงเพื่อรักษาความชื้นอีกทีนะครับ ข้อที่สาม พื้นที่ปลูกน้ำต้องไม่ท่วมขังนะครับ และต้องมีถังพักน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ ภายในสวนจะต้องใช้สแลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งวันนะครับทำแค่สี่ข้อนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปลูกกุยช่ายได้ประสบความสำเร็จนะครับ มีรายได้มั่นคงยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ